เสียงที่พูดอยู่นี้ มโนภาพที่นึก นี่ก็เป็นอาการที่ห่อหุ้มจิต มันนอกจิตนะเนี่ย <laughs> อารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์เฉยๆ ความจำ อาการรับรู้ นี่ก็เป็นอาการที่ห่อหุ้มจิต มันเป็นของนอกจิตนะเนี่ย แค่นี้แหละ นั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จิต นี่ก็ว่าเลิศแล้วนะ ชัดเจนมากแล้วนะ สำหรับปราชญ์นะนี่ <laughs> ฟังแค่นี้จบแล้วไม่เกิด จิตของใครเห็นธรรมะตรงนี้ได้บ้าง ว่าแสดงว่าที่พูดอยู่นี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง ไม่ใช่จิตไม่ใช่เรา ที่รู้อยู่นี้มันก็เป็นของภายนอกไม่ใช่เราอีกเช่นกัน ใครเห็นได้แบบนี้จิตยอมรับโพล่งตอนนี้ สาธุเลย มันง่ายๆเลย <laughs> ทีนี้มาพูดถึงข้างในจิต ข้างในจิตมันคือชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง พวกเราเข้าใจคำว่าชีวิตที่ไม่มีรูปร่างไหม ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เพียวมากๆ ข้างในนี้มันไม่ได้มีเสียงนะ ข้างในนี้ไม่มีเสียง แต่พระอาจารย์กำลังอาศัยเสียงนี้บอกพวกเราว่า ข้างในจิตมันไม่มีสิ่งนี้นะ <laughs> มันไม่มีเสียง ข้างในนั้นมันไม่มีอะไรที่กระเพื่อมเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี ใครเข้าใจตรงนี้ได้ โพร่งตอนนี้ เยี่ยมมาก